ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนน Tri เพชรกันค่ะ ถนน Tri เพชรเป็นถนนที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามถนนที่ตัดขึ้นมาใหม่นี้ว่า ถนน Tri เพชร เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้า Tri เพชรรุธธำรง นริศวงศ์เทวราช วโรภโตชาติพิสุทธิ์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้า Tri เพชรรุธธำรง นริศวงศ์เทวราช วโรภโตชาติพิสุทธิ์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ประสูติเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2424 สิ้นพระชนม์ขณะมีพระชันษา 7 ปี ระยะทางของถนน Tri เพชรแต่เดิมนั้น มีเส้นทางเริ่มต้นจากถนนเจริญกรุง สิ้นสุดที่ถนนพาหุรัตน์ต่อมาในปีพุทธศักราช 2431 ได้ตัดเส้นทางเพิ่มไปถึงถนนจักรเพชร ปัจจุบันเส้นทางของถนน Tri เพชรมีระยะทางยาว 650 เมตร สถานที่สำคัญบนถนน Tri เพชรประกอบด้วย วัดราชบูรณะราชวรวิหาร หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อว่าวัดเลียบ สถาปัตยกรรมอาคารทรงยุโรปนี้เรียกว่าตึกยาว เป็นอาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถัดไปยังมีสถาบันการศึกษาด้านวิชาศิลปะ นามว่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเพาะช่าง สถาบันแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นอกจากนี้ยังมีร้านถ่ายรูปเก่าแก่ชื่อดังนามว่าฉายาจิตรกรอีกด้วย